ก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porto no1 นะครับ วันนี้ปอโต้จะ มาบอกกิจกรรมว่าอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ใคร ใครอาจจะรู้ไปแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe ให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ เป็นกิจกรรมท่าเต้นจัสตินบีเบอร์แล้วก็ เอ่อ ice wall จัสตินบีเบอร์นะครับแปดทีการันตีนะครับ เริ่มต้นเก้าเพชรนะครับ แล้วก็ กิจกรรมต่อไปก็ เอ่อชุดคาตานะ เอ่อ แฟชั่นอีโวเอ่ออะไรไม่รู้นะครับ อะไรไม่รู้ แต่มันมีให้แลกอยู่เลยทุกคนอยู่ใน Lucky Royale นะทุกคน เออมันเป็นเม็ดก๋วยจี้นะครับ ก็ใคร ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เติมเอานะครับ แต่ แต่ใครสายฟรีก็ อาจจะไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็เติมครบเพราะพบไอเทม มี ถ้าถ้าเต้นจัสตินบีเบอร์แล้วก็มี กีตาร์ของจัสตินบีเบอร์ถ้าถือนะครับสี่เติมครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้ากีตาร์คู่กายท่าใหม่คู่ใจนะครับ เติมครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกคน แล้วก็อันนี้เติมครบรับ skin ใหม่ รถ skin รถสปอร์ตนะครับ เติมครบห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร เอ่อรับ ยกเซตสุดปังนะครับ ถ้าใครอยากเติมก็เติมได้นะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก็เรา ก็ไปดู
Tay chân đâu hết rồi nào?
กิจกรรมของสายฟรีนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ จะมีให้เล่น สิบแปด กันยานะครับ ปีสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่นะครับก็เล่นลงเล่นครบ สามสิบ นาทีได้รับบัตรสร้างห้อง สอง ชั่วโมง แล้วก็ ลงเล่น หกสิบ นาทีได้รับบัตร บัตรไปสุ่มคันตนะอะครับ ก็เล่นครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที นี่นี่นี่ได้รับท่าเต้นอันนี้เลยนะครับ ก็ สายฟรีนะครับ สายเติมก็เล่นได้นะครับ อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราไปดูกิจกรรมอันที่สองกันเลยนะครับ กิจกรรมอันที่สองก็ ล็อกอิน หนึ่ง หนึ่งวัน แล้วก็สังหารศัตรูสิบคน แล้วก็เล่นกับเพื่อนสองรอบ ลงเล่นเก้าสิบนาที จะจะให้เล่นเอ่อวันที่ สิบกันยาหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ สายเติมก็เล่นเล่นกิจกรรมนี้ได้นะครับ ก็ สะสมครบก็เอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ แล้วก็ชุดของผู้หญิง แล้วก็มีสกินปืน ทรงผม รถจี๊ป โปรไฟล์ แล้วก็เพลง แล้วก็บัตรสร้างห้อง แล้วก็บัตรคราฟแลนะครับ นี่นะครับ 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 คาตานะนะครับ สุ่มได้นะครับ ก็เนี่ยครับ แปดทีการันตีนะครับ แล้วก็มีเซตอันนี้ด้วยนะครับ เซตอันนี้ก็เป็นของสายเติมนะครับ นี่นะครับ บัตร diamond ก็ประมาณนี้นะครับ กินปืนก็ เอ็ม สอง เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็มีชุดอันนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้อันเดิมแล้ว ก็มีกิจกรรมอีกสายฟรีอีกอันนึงนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ กิจกรรมของสายฟรี ก็ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ มีเวลาเปิดใช้งานได้ มีเวลาหกวันเท่านั้นนะครับ วันหกวันสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนรีบมาเล่นกันนะครับ รีบมาแลกของได้นะครับ มีแบบ นี้ด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมอยากได้มากเลย ตอนนี้ผมเก็บเก็บสะสมได้หกร้อยเก้าสิบสองแล้วนะครับ ทุกคน ก็มีสกินปืนไอวอลอันนี้มีไอวอล มีชุดด้วย มีเคียว มีบาเลต เอ็ก เอ็ม แปด ระเบิด แล้วก็มีท่าวิดพื้นอันนี้นะครับ แล้วก็มีบิ๊กฟูดกระเป๋า กระเป๋า สเก็ตบอร์ด ล่ม ล่ม รถจี๊ปโลเอ่อ สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด เอ่อ อืม บัตรแต่งงานนะครับ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็โปรไฟล์ แล้วก็ล่ม อื่นๆก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็ บัตร บัตร อีโว นะครับ ไปสุ่ม ไปสุ่มคาตานะได้นะครับ อันนี้ก็ บัตรปืนนะครับ อันนี้ก็บัตรไดมอนด์ คาร์แบรนด์ บัตรสร้างห้อง ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเม้นมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน